พิสูจน์ตัวเองหลังถูกให้ออกจากวงการ ชีวิตชิงชิงคริษฐา ปิดฉากรัก นัทอติรุจไม่นาน พร้อมเปิดตัวหนุ่มคนใหม่แม้ข่าวข่าวดราม่ามือที่สามของนางเอกดาวรุ่ง ชิงชิงคริษฐา สังสโอภาสที่ชาวเน็ตลงความเห็นว่ามีพฤติกรรมเหมือนพยายามจะเข้าแทรกกลางระหว่างอดีตคู่รักสุดฮอตอย่างพระเอกร่วมช่องเวียร์ ศุกลวัฒน์และแฟนสาววิกสามเบลล่ารานีจะเงียบลงไปแล้วแต่ถึงวันนี้ชิงชิงก็ยังต้องเจอกับกระแสต่อต้านอยู่อย่างต่อเนื่องทั้งตามมาคอมเมนต์ด้วยข้อความรุนแรงในอินสตาแกรมหนักไปถึงไล่ให้ออกจากวงการไปเสียเถอะเกี่ยวกับเรื่องนี้ชิงชิงไปเปิดใจผ่านสื่อว่าสภาพจิตใจโอเคขึ้นหนูเลือกที่จะไม่รับสิ่งที่มันแย่ด้านที่คนให้กำลังใจเราก็รับไว้เพื่อที่เราเอามาพัฒนาด้านที่ลบมากๆก็ไม่รับมันบั่นทอนตัวเองครั้งนี้หนักที่สุดในชีวิตเลยยันไม่คิดออกจากวงการยังรักตรงนี้และอยากทำงานตรงนี้อยู่รับยังมีคนเข้ามาว่าใน ไอ จี อยู่บ้างรูปหนึ่งก็จะมีสัก สองถึงสาม คอมเมนต์และคนบันเทิงแฟนคลับแห่แซวนางเอกเปิดตัวหวานแฟนหนุ่มกรี๊ดนางเอกโพสต์ลั่นสุดสวีทชิงชิงเปิดตัวเชฟปิ้งหนุ่มหล่อหวานใจเจอดราม่าหนักโยงพระเอกเบอร์ใหญ่กลายเป็นมรสุมหนักมากแล้วนางเอกสาวช่องหลากสีชิงชิงคริษฐาแม้หลังจากนั้นจะลองคบหากับนักแสดงรุ่นพี่นัทอติรุจแต่สุดท้ายก็ลดสถานะเหลือแค่พี่น้องนั้นล่าสุดนางเอกสาวชิงชิงได้โพสต์ภาพเปิดตัวเชฟปิ้งเชฟหนุ่มหล่อแบบรัวๆกับโมเมนต์หวานๆพร้อมอวยพรวันเกิดสุดสวีทแคปชั่นว่าค่อยๆเติบโตและเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะสุขสันต์วันเกิดค่ะด้านเชฟปิ้งหวานใจนางเอกสาวชิงชิงก็โพสต์เช่นกันภาพหวานของทั้งคู่ขณะไปดินเนอร์สุดสวีทด้วยกันพร้อมแคปชั่นว่า No Tokyo มาเติมไฟหน่อยอยากกลับไปร้านอาหารเลย แฮชแท็กเชฟปิ้งพาเที่ยวพากิน แฮชแท็กความสุขของเชฟปิ้งโดยก่อนหน้านี้เชฟปิ้งก็หย่อนภาพหวานกับนางเอกสาวลงโซเชียลอยู่บ่อยๆพร้อมแคปชั่นหวานๆด้วย